สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีนะครับเภสัชกรคงเกียรติฉัตรธีรัญทรัพย์ครับ
สวัสดีค่ะ โค้ชแพทพัชรพันธ์ขุนวงศ์ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่าตัวชี้วัดดูอย่างไรนะครับ ว่าการประชุมของเราเนี่ยมันดีและก็มีประสิทธิภาพครับผมเราจะมี สาม ตัวชี้วัดมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ก่อนการประชุมอะค่ะ คนจะรู้สึกว่าอุ๊ยอยากมาเข้าประชุมนี้ เขาเตรียมตัวมาอย่างดี
อ่า
ทั้งหาข้อมูล ทั้งรู้อยากรู้ว่าใครเข้าบ้างนะคะ จัดที่ไหนยังไง มีการตื่นตัว
อ่า
แล้วก็อยากที่จะมาประชุมค่ะ
อ่าอันนั้นคือก่อนมาประชุมนะครับ และระหว่างอยู่ในห้องประชุมล่ะครับ ประชุมที่ดีต้องเป็นไงครับโค้ชแพท
ห้องประชุมที่ดีคือห้องประชุมที่ทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ ถามตอบนะคะ แชร์ไอเดีย หรือว่าเวลาที่ต้องการเรียกว่าเสียงอนุมัติแล้วก็ยกโหวตนะคะคือเรียกว่ามีส่วนร่วมตลอดระยะเวลาค่ะ
ครับ เอ่อคือบอกว่าต้องแบบเขาเรียกว่าแย่งกันตบตียกมือแชร์ไอเดียจนแบบพอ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 ก่อนบอกต้องต้อง
<laughs> ขนาดนั้นใช่ใช่
stop ที่
อยากมีส่วนร่วมทุกทุกอณู
อ่าอยากมีส่วนร่วมนะครับ
นะคะ ทุก moment ค่ะ
เออหลายคนอาจจะดูแล้วบอกเฮ้ยทำอย่างนั้นได้จริงเหรอนะครับดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดูตอนต่อๆไปนะครับทำได้แน่นอนนะครับ
ทำได้แน่นอนค่ะ
อันที่สามครับหลังจบการประชุมครับที่ดีต้องเป็นยังไงครับ
อันที่สามคือหลังจากออกจากห้องประชุมไปค่ะ คนจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันน่ะมี ownership ฉันเป็นเจ้าของโปรเจกต์นี้นะ อยากจะออกไปทำแบบหัวใจพองโตรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันได้ประโยชน์ แล้วออกไปเนี่ยอยากเอาไปทำจะได้เอาไปโชว์ของใน meeting ครั้ง
อ่า
meeting ครั้งหน้าค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันเป็น big learning ของผมเลยนะครับที่ได้คุยกับทางโค้ชแพนนะครับว่าปกติเนี่ยเวลาคนมาประชุมจะรู้สึกนะไม่รู้คุณเป็นหรือเปล่าคือมารับงานอะมารับงานจากหัวหน้ามารับงานแล้วแบบพอรู้สึกว่าไม่อยากประชุมเพราะอะไรมาประชุมแล้วงานเพิ่มมาประชุมแล้วงานงอกกับงานปัจจุบันก็เยอะอยู่แล้วพอมาประชุมต้องมารับงานเพิ่มออกไปอีกนะครับซึ่งซึ่งเราก็ไม่อยากเข้าประชุมเราไม่อยากมีส่วนร่วมด้วยปัดงานออกไปให้ได้มากที่สุด
ใช่ใช่ ค่ะ อืม
<laughs> นั่นคือนั่นคือมาประชุมคือมา defend งานว่าอันนี้ไม่ใช่ของฉันนะมาตัดงานทิ้งแต่ว่าการประชุมที่ดีจบการประชุมแล้วเนี่ยทุกคนในห้องประชุมรู้สึกว่า
ค่ะ รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากจะออกไปทำนะคะ แล้วก็ออกไปด้วยความรู้สึกว่าเนี่ยกลับอยากจะกลับมาใหม่
ครับ อ่า
meeting ครั้งหน้าจะลองมาโชว์เป็นพื้นที่มาโชว์ของโปรเจกต์ที่เราเอากลับไปทำเนี่ยค่ะ
มาโชว์ของ ครับเออแล้วก็เป็นเจ้าของงานแล้วก็หัวใจพองโตเพราะว่าได้ทำอะไรที่ท้าทายมากขึ้นได้ทำอะไรที่บอกว่ามีความเสี่ยงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะกลับกลับมาทำได้หรือเปล่าทำได้ยังไงนะครับซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะครับนั่นคือสามลักษณะของการประชุมที่ดีทั้งในก่อนระหว่างแล้วก็หลังจบการประชุมนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดนะครับแล้วฟังนี้คนว่าทำได้อย่างไรนะครับก็ติดตามชมในคลิปวิดีโอตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์บีและก็โค้ชแพทต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ